OverTopup
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน และที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปีไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกง เติมง่ายๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับ ไปจัดกันเลยครับผม Let's go สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Y.Touré นะครับผมซึ่ง ต้องบอกก่อนนะผมจะพยายามทำคลิปรีวิวมาหลายคลิปแล้ว แต่ว่าวันนี้คือผม หาวิธีเล่นเขาได้ดีที่สุดมาแล้วนะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า Y.Touré ร่างนี้ผมเล่นไป33 เกมเลยนะครับเพื่อที่จะหาจุดเด่นจุดด้อยของเขานะครับแล้วก็เทียบกับ Vieira ร่างทีมชาติให้ดูกันเลยนะครับร่าง Anchor Man ที่เขาบอกว่าดีที่สุดในเกมนะครับ มาผม Y.Touré ร่างนี้นะครับผมส่วนสูง 189 อายุ 25 ปีถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะครับผมร่างนี้ ส่วนสูง น้อยกว่า Vieira 3 เซนนะครับ Vieira 192 นะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้ก็ลงไป 13 เกมยิงไป 2 ประตูนะครับเป็นลูกยิงไกลทั้งคู่นะครับผม จุดเด่นของตูเล่เลยคือยิงไกลออกบอลนะครับที่ได้เปรียบ Vieira เห็นเลยนะครับตูเล่ร่างนี้นะครับเป็นร่างบาร์เซโลนานะครับอยู่ในปี 2008-2009 นะครับเป็นปีที่ ผมก็ยังไม่ทันได้ดูบอลสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยไม่เห็นเขานะผมเพิ่งมาดูช่วงหลังๆแล้วช่วงโดที่แบบ ท้ายๆอยู่กับมาดริดแล้วนะครับก็ ผมไม่ทันนะครับร่างตอนที่อยู่ ปาซ่านะครับสไตล์เป็น Anchor Man นะครับเล่น CB เล่น CMF DMF เป็นหลักนะครับ overall สูงสุดได้106นะแต่ผมทำแค่105นะครับ การครองบอลอะไรพวกนี้จริงๆมันสีเขียวนะแต่ผมก็ลดลงมาให้เหลือแค่78 76แล้วก็ Time Possession 82นะครับ สิ่งที่เหนือกว่าวิล่าอย่างเห็นได้ชัดก็คือการจ่ายบอลนะครับ low pass 88 85 จริงๆมัน90 บวกนะครับ92 93 เลยนะแล้วก็จ่ายบอลสั้นบอลยาวเนี่ย90 บวกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมลดลงมานะไปเพิ่มตรงอื่นนะครับมีจบสกอร์ถึง70เลยนะลูก set piece ก็พอเล่นได้นะครับสิ่งที่ชนะวีล่าเลยคือ defensive awareness นะครับสูงกว่าวีล่า 94 แต่แพ้คือ tackling นะ tackling วีล่า99 ของตุลามแค่95 นะครับ aggression ความดุดันก็แพ้นะครับวีล่าน่าจะประมาณ 94 95 นะครับส่วน defensive engagement ก็แพ้เหมือนกันนะวีล่า94 นะครับ speed นะครับ90 เท่าวีล่านะครับผมส่วน speed ต้น 80 นะครับวีเอร่าผมมากกว่านะเป็น 83 นะครับ Kicking Power นะครับมากกว่าวีเอร่านะครับวีเอร่าแค่ 84 นะครับอันนี้ 91 นะ Jumping ก็ดูจะน้อยกว่านะ81 ความแข็งแกร่งเท่ากันนะครับ90 balance ก็อันนี้ไม่เปรียบเทียบแล้วกันมันเป็นตัวใหญ่ทั้งคู่ Stamina น้อยกว่าวีเอร่านะครับถนัด เท้าขวาเหมือนกันนะครับ เท้าซ้ายก็พอเล่นได้นะครับ booster ที่ผมใส่จะเป็น Dueling นะครับแนะนำ Dueling Shut Down นะครับ แล้วก็ Defensive Defending นะครับ ที่ใช้ได้นะครับ สกิลที่ให้มาก็มี Double Touch Long Range Shooting One Touch Pass Two Passing Phenomenal Pass ครับ Low Lofted Pass นะครับ พวกนี้จะเป็นสกิลจ่ายเกือบทั้งหมด แล้วก็สกิล Man Marking จับตัวนะครับ Interception ตัดบอล Blocker ก็บล็อกลูกยิงนะครับ แล้วก็ Long Reach Taker นะครับ คือสกิลที่ ได้เปรียบวิเอร่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ สกิลที่ขาดก็โคตรเยอะนะครับ Heading Sliding Aerial Superiority นะครับ Acrobatic Clear นะครับ แล้วก็ Fighting Spirit นะครับ ที่ขาดคือขาดเยอะนะ จะใส่ Fighting หรือจะใส่ One Touch Pass ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับแต่ผมแนะนำว่าให้ใส่ Fighting Spirit แล้วกันนะครับ เพิ่มความนิ่งความสู้หน่อยนะครับ แบบอึดๆหมดช้าหมดยากหน่อยถึงหลอดแดงก็ยังวิ่งไหวอะไรประมาณนี้นะครับ ใจสู้นะครับ ก็ประมาณนี้นะสกิลที่ผมแนะนำนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการอัพนะครับ ผมก็จับประมาณนี้นะครับ 3 5 11 7 แล้วก็ 13 นะครับประมาณนี้นะครับผม ส่วนเดี๋ยวผมจะมาเทียบกับ Vieira ให้ดูนะครับสำหรับค่าพลังนะครับในการค่าพลังข้างในนะครับ Vieira ก็ 105 เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่มีสกิลพิเศษเลยนะครับสไตล์ Anchor Man เหมือนกัน ball control Vieira เยอะกว่าเห็นไหม dribbling ก็พอกันนะครับ tight possession Vieira เยอะกว่า low pass กับ low lofted pass น้อยกว่านะครับส่วน Vieira มี heading heading นี่น่าจะมากกว่านะครับส่วนเกมรับเห็นไหมที่ผมบอก ก็จะมีเยอะกว่าคือ tackling aggression แล้วก็ defensive engagement นะครับ ส่วนความเร็วนะครับก็จะมีสปีดต้นที่มากกว่าเนาะ kicking power น้อยกว่าจัมพอๆกัน ความแข็งพอกัน แต่ความอึดวีร่ามากกว่า แต่ balance ของตูเล่ดีกว่านะครับวีร่า balance ไม่ดีเลยนะครับ ส่วนสกิลก็พอๆกันนะครับ แต่แค่ขาด long reach taker ขาด phenomenal pass แบบสกิลพิเศษนั่นเองนะครับ คือตูเล่เนี่ยจะได้เปรียบเรื่องสกิลพิเศษ แต่สำหรับผมวีร่านี่ถ้ามี long reach taker กับสกิลดิฟฟอสเทหรืออะไรก็ได้นะ ตัวใหม่ ถ้ามีเข้ามาคือโกงแน่นอนคือ meta 100%นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่า ให้ผมเลือกสักตัวหนึ่งนะครับ ผม เสียงไมค์มันก็แก๊กก็แก๊กอะไรวะ ผมจะเลือกใช้ เฮ้ยทำไมไมค์มันดังเลยวะแป๊บนึงนะทุกคนโทษที ฮัลโหลฮัลโหล ถ้าเลือกตัวหนึ่งนะครับ ผมจะเลือกใช้ ถ้าเลือกใช้เลยก็คือต้องเลือกใช้ตัวเลขก่อนนะเพราะสกิลของมันด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดวีเอร่ามีสกิลมาใหม่ ผมก็จะเลือกวีเอร่าเหมือนเดิมนะ เพราะว่าตัวเล่แม่งตัวเล็กแล้วก็เข้าบอลไม่หนักเท่าวีเอร่านะครับ ส่วนวิธีการเล่นตูเล่นะครับ มันไม่ใช่ตัวที่เอาไว้คอยวิ่งดักบอล มันเป็นตัวที่ต้องวิ่งเข้าไปเตะนะครับ เพราะว่าสกิลมันจะได้ทำงานนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวิธีที่ผมใช้นะครับ จะเป็นแบบไหนนะสำหรับยาย่าตูเล่ร่างบาซ่านะครับ มาผมจับคู่ติดแล้วนะครับ ก็ในดิวิชั่น1เลยนะครับ ขอเจอทีมตึงๆหน่อยละกันมา ให้ทีมมันสูสีสมน้ำสมเนื้อหน่อยนะครับ เสียงเมื่อกี้หูฟังมันอย่างนั้นก็แก๊กก็แก๊กนิดหนึ่งนะผมแก้แล้วคือแม่งน่ารำคาญมากนะครับมันเหมือน มันไม่ลงล็อกอะไรสักอย่างนี่แหละครับก็เลยแบบ ดังก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กนะครับ มาผมทีมผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ผมจะ ไหวกับฝั่งตรงข้ามไหมนะครับผมก็จะเล่นแบบนี้เลยไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ ถ้าใครที่กำลังเล็งอยู่นะว่าจะเอาตูเล่ดีไหมนะครับถ้ายังไม่มีวีเอล่านะครับเอาเถอะครับผมให้เป็นเบอร์2ถ้าเกิดว่าคนอื่นให้วีเอล่าเป็นเบอร์1แต่สำหรับผมก็ เรื่องเกมรับผมต้องยอมวีเอล่าว่ะแต่ว่าเกมลุกมันทำได้ดีกว่านะครับคือมันไม่ได้เก่งแค่รับ อย่างเดียวนะครับตัวนี้ออกบอลดีด้วยนะ
The noise is just about reaching a crescendo here as these two sides get ready to level.
ครับ มา ผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับและ อีกอย่างนะยิงไกลโหด นะถ้ามีโอกาสได้
This is football at its finest.
เติมขึ้นไปยิงคือแบบเดี๋ยวได้ดีเดี๋ยวได้ดูแน่ในช็อตยิงนะครับคือแบบยิงโคตร แรงนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
Colours vivid and vibrant, songs loud and proud. The tone for this game is well and truly set.
มา ผมเริ่มเกมครับฝั่ง เราจะเริ่มเคลียร์ก่อน ครับจากซ้ายไปขวาครับอันนี้เป็นสนามบ้านเราเองนะครับยาย่า ตูเร่ครับ
So we're up and running.
ม้วนมาออกมาให้ทางด้าน ของโรเบโต
Well, Peter, at this stage we often focus on the creative and goal-scoring talent, but
คาร์ลอสครับ แต่ง ขึ้นมาให้โรนัลโยดึงรอครับ Acceleration Burst แล้ว
I've got to mention the defensive
หยอดลูกนี้ให้คริสเซโนครับ
brilliant As good as they come for me,
ขึ้นโขก ก็เป็นพานิ นี่ครับที่เก็บไว้ได้ครับมา
very strong in getting and competent in every other department you care to mention.
ดินี่ ฝั่งเขาก็มียาย่าตูเล่เหมือนกันนะครับ
Just about the perfect defensive specimen.
ตูเล่วิ่งโอ้โหโดนหลอกหลังหักเลยครับช็อตนี้ครับ
Yeah, and I think
เข้าไม่ทันครับเป็นทางด้านของคิเรเนมปาเป้ double มาติดครับ
often underrated. He's found a way through.
ยาตูเล่เก็บได้ครับสวยให้โรนัลโญ่ จ่ายเข้ากลางขึ้นมาให้เวรูนี่ครับแล้วข้างบนหลุดแล้วแต่โอ้โหรูนี่ทูโคตรทุเรศนะครับ
Now it's Rooney. Well read, nice interception. Can he get it through?
ทำไมมัน ทูไม่
And this is Eto'o.
เผื่อวะเพื่อนนะครับ ทูตรงตัว
Oh, that is a good ball to find him.
ได้ไงไม่ได้กด pass นะครับเมื่อกี้กดทูนะฮะ โอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับโดนบล็อกไว้ได้ครับตูเล่โอ้โหตูเล่ขายาวหน่อยเพื่อนจิ้มเพื่อนโอ้โห
Now this could be a chance.
แม่งเอ้ยไม่เอาอะไรเลยครับตูเล่กู
Picked out brilliantly.
<laughs> สรุปมันดีจริงไหมเนี่ยคือจังหวะเมื่อกี้นี่คือมันไม่ จิ้มไม่เตะเลยทุกคนงงมากนะครับ
And he's in Eto'o!
บางทีมันก็
Took
มึนๆนะ
so did he.
เป็นทุกตัวแหละนะครับ เวลาจังหวะเกมบางเกมเราหน่วงอ่ะมัน
Yaya Toure.
ก็จะหมดนะครับนักเตะ
The defence proved infallible then,
สวยครับ แทงขึ้นมาให้
and that won't be the last they'll see of him.
กับ เดมเบเร่ครับอุ้ยฝั่งตรงข้ามเน็ตตึงว่ะแล้วปาดมาให้กับเวรูนี่ครับเปิดไปก่อนครับ 1-0 ครับ
Goal! Manchester United!
แทงขึ้นมาให้คริสเตียโนโรนัลโดแล้วโรนัลโดปาดให้กับเวรู
How very smart.
นี่ครับโอ้ภาพความทรงจำของ
He just got it right.
แมนเชสเตอร์
Well, so often it comes down to that quality on the final pass, and we've got it here, Peter.
ยูไนเต็ดในปี 2006-2007 นะครับ โอ้โห มันย้อนว่ะมันย้อนขึ้นมา
The defence, I think, want to have a good look at themselves as to how they let it happen.
ว่ะมันทำให้รู้สึกแบบ คิดถึง โรนัลโดสมัย วัยหนุ่มเมื่อไหร่พี่โคจะจัดมาให้ผมสักทีนะครับ
Manchester United are in front now, the game's only goal.
แล้วปาดมา เวรูไม่ถึง ครับเป็นรูดิเกอร์ครับตัดได้ จ่ายติดมาลูกนี้รูดิเกอร์ยังเก็บได้ตูเล่
Yeah, and just as the manager's been reminding his players, this is the time where they can't afford to let their focus slip.
เคลียร์ออกไปก่อนครับ ทาง ด้านของฝั่งตรงข้าม จ่ายมาติดแต่ว่ายังเก็บได้ครับเซดอฟแฮมทีเอ็มบัป เป้ปเป้จ่าย
This is crisp and sharp.
ถึง เอโต้ครับหมู่แต่เป็นทางด้านของเฟอร์ ดินานด์เก็บได้ครับตูเร่ออกเร็วให้เพื่อนครับคริสเตียโน่แทงช่องขึ้นมาแล้วเป็นทางด้านของเฟรูนี่วิ่งไม่ทันครับโอ้โห
Have to expect that from everyone. Cristiano Ronaldo. Courtois claims
แล้วเป็นทางด้านของกูตัวครับออกมา เซฟไม่ได้ครับ เก็บบอลได้ฮะโอ้ตรงนี้เป็นทางด้านของใครเนี่ย
That is good strength.
ไอมานคือใคร วะ
He won't be happy with that one.
เอาจังหวะนี้เสียบมาก็เป็นตูเร่ครับเก็บบอลได้ครับ
Manchester United really do like their passes from deep, Peter.
วันทูกับ รูนี่ รูนี่ รอครับแล้ว
Making good use of that cornerback position, aren't they?
แทงให้กับพี โดวิ่งหลุดมาลูกนี้ปาดเข้าในแล้วใส่ด้วยซ้ายครับโอ้โห
But this is a system that can only
เรียบร้อยครับ2-0นะครับผมจากคริสเตียโนโรนัลโดครับ รูนี่ assist โดโด assist รูนี่ครับไปขับผัดกันไปคนละลูกครับ
No space, no problem. You just cannot stop him.
ถือว่า ทีมสปิริตดีครับนักเตะไม่ห่วงบอลครับ
Such a well-worked finish. It looked like he was going to be shut down, but he thrives in situations like that.
ไม่เหมือน กับโมซาร่า นะครับไม่จ่ายให้เวียดนะครับนี่ สัตว์นี่ครับไปล้อทีมเขานะครับ สวยตุ เล่แล้วจังหวะนี้ยกมาโอ้โห
So that's 2 now without reply.
เฟอร์นันโดไอ้ตุเล่เฟอร์นันโดหาอะไรวะแล้วจังหวะนี้ครับผมโอ้โหเดมเบเล่ยิง
Yeah, you have to say that the contrast of moods are
รั่วอยู่รั่วเฟอร์นันโดอยู่เมื่อ กี้
Terrific save from the keeper.
ใจยาตุเล่แต่พูด
Yeah, he was well placed to deal with that.
เสือก เฟอร์นันโดครับ ขอโทษครับทุกคน เคียนเนมาเบ้ครับ มาให้ที่ใครวะเนี่ยผมไม่รู้จักว่ะ
He's shifting through the gears here.
อาลิฟนะครับอ๋
Good read, needed to be.
อไอตัวที่เป็นแพ็ค
Ronaldinho. Thuram promptly onto that, and that is that.
AFC นะครับ ของ มาเลเซียนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวนี้เขาบอกว่าเก่งนะครับตัวที่มี skill edge crossing นะครับ สวยครับ แล้วจังหวะนี้จ่ายขึ้นหน้ามาครับโรเบโตคาร์ลอสแทงให้กับเวรูนี่ครับ
Can he get on the end of this? Now it's Dembele. That's the awaited ball.
รูนี่ถึงบอกอ้าว
Through.
โอ้ กำลังจะหมักไซเทิร์นเลยทุกคนผมเห็นแล้วว่าหลุดนะครับจะไซเทิร์นอยู่แล้วนิดเดียวเองอะ
And the whistle's gone. Official for offside.
โอ้ ไม่เป็นไรครับมา 2-0 อยู่นะครับนาทีนทด1นาทีครับสายยาวขึ้นมา ตั้งได้ครับแล้วแทง มาให้กับบ
Threads one in.
รูนี่ครับโอ้แต่ว่าไม่หลุดและจบเกมครึ่งเวลาแรกครับเป็น
Oh, that's a key interception. And there's the end of the first half.
2-0ครับ เอาเรื่องนะครับผม
Any opinion you'd like to express on the first half?
สุด 2-0ครับ
Manchester United really should be
แล้ว ผมดูทีมเขาหน่อยโอ้ โห
thinking about killing this off early.
ใช้ได้นะครับ
First half
ถือว่าสูสีนะครับผมจะได้ไม่ได้บอกว่าผมรังแกทีมอ่อนนะครับ
possible So I'd expect to see the same positive
เดี๋ยวคนก็จะบอ กว่าโอ้เก่งกับทีมอ่อนนะครับ
after the break,
ทีมสูสี ขนาดนี้นะครับผมก็ต้องฝีมือนิดนึงนะครับดิวิชั่น1 ด้วยนะครับ
same focus. Manchester United are heading into the break very happy with how it's gone so far.
ต่อให้ทีมเขาไม่เก่งอ่ะเขาก็ขึ้นมาได้แสดงว่า เขาเก่งเว้ยทุก คน ดิวิชั่น1นะครับไม่ใช่ดิวิชั่น
And if you're just back from your break, you've missed very little of the resumption of the second half.
5 ดิวิชั่น 6 นะครับที่จะ เจอแต่ คนเล่นไม่เป็นนะทุกคนนะ สายยาวขึ้นมาครับ
That's been intercepted.
เก็บได้ครับเฟอร์ดินาน
It's played.
ด์มองอยู่ครับแล้วดักได้ครับมา
Interception. His positioning was spot on.
ที่โอ้โห ไม่ถึงไร้กาดครับแล้วยังไงครับตูเล่ โอ้ตูเล่เข้าไม่ถึงครับ
Can they get him away? Oh, super ball!
แล้ว เป็นหน้าของเอ็มบัปเป้ double touch แล้วปั่นลูกนี้
He's got a goal!
เชี่ย bit curler ปะเนี่ย
The second half sparks straight into life.
ผมไม่เห็นผมจำ ไม่ได้ว่าเขาใช้เอ็มบัปเป้ bit curler หรือเอ็มบัปเป้มาดริดวะ
Truly super goal.
ถ้าเอ็มบัปเป้ มาดริดมันไม่มี bit นะถ้าลูกนี้มัน
What a spiky hit that was.
ไม่ใช่ bit คือแบบ ปั่นโคตรเวอร์ทุกคน
It's almost poetry in motion, Peter, isn't it?
แล้วแทงมาให้กับเดม
The way he wraps his foot round the ball, so effortlessly.
เบเร่ ดึงรอใส่รูนี่โอ้โห
Amazing.
ลูดิเกอร์ครับ จ่ายช้าไปนี่ ครับรูนี่วิ่ง
Is this threatening to become a really good game?
ชาร์จไปก็ยังเป็นทางด้านของลูกเตะมุมฮะ
The manager must have given them an earful at half-time, and fair play, because it seems to have worked.
รูนี่ครับผมจะเปลี่ยน
They've got to kick on from here.
เท้าซ้ายมาเปิดนะผมจะ ย้อยเข้าหัวนิดนึงนะครับ
And we have our very first corner.
เฟอร์ดินานด์ครับต้องได้หม่งครับเฟอร์ดินานด์หม่งโคตรดีอ่ะบอกเลยถ้าเปิดเข้าหัว ลูกนี้หยอดมาทางด้านของโรนัลโดครับแล้วเป็นโรนัลโดขึ้นโขกไม่ได้ครับเก็บได้ที่โรนัลโด ยิงลูกนี้ เด้งออกมาบอลออกมาถึงไลกาดไลกาดให้ตูเล่ตูเล่ติด
Yaya
Visionary แล้วซัดลูกนี้ครับยายาตูเล่ครับโอ้โหยิงโคตรคม โอ้ได้ buff Visionary Pass ด้วยไงเป็น Visionary ของไลกาดครับแล้วก็เป็นตูเล่ครับซัดเต็มข้อล้อเต็มแข้งครับ โอ้โหโคตรโหดแล้วถ้าลูกที่เดมเบเล่หลุดไปแล้วยิงเข้านะเป็น1ประตู1 assist อะแน่นอน man of the match นะครับแต่ว่า
And he had plenty of it.
มันมีลูก เดียวครับโอ้แล้วเป็นดูเอครับดูเอซัดลูกนี้ก็ติดบล็อกครับ
Well, he's a defender. Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks.
ยาวขึ้นมาครับโลนะโดเก็บไม่ได้ครับเป็นทางด้านของใครวะนะน่าจะเป็น ไอ้ใคร วะ
This time.
แม่งเอ้ยนึกชื่อไม่ออกแป๊บนึงจานผมลืมชื่อ ตุลามนะครับนะครับแม่งเอ้ยตุเล่ตุลามนะครับ
Formed interception.
ลืมหมดนะครับเบอร์นะครับ
Roberto Carlos.
จ่ายคืนมาครับโอ้แล้วจ่าย สวยแล้วชิบหายแล้วโอเคยังได้อยู่ครับเฟอร์ดินาน
Yaya Toure. It's a pretty loose pass.
แล้วก็จ่ายให้ตุเล่ครับผมแม่งจะปั้นเกินผมอยากให้มันออกบอลให้ดูนะครับแต่ว่าโอเค
Looking for options for movement.
เคลียร์ทิ้งไปเลยนะครับตุลามเก็บได้ครับโอ้โหมงตั้งไม่ได้
Gets good distance on it.
แล้วเป็นทางด้านของพาดินี่ ครับตูเร่มาอีกครั้งหนึ่งตูเร่ลอง
Goes accurate pass.
ยกอีกทีหนึ่งจะหลุดไหมอ้าวได้อยู่นะอู้จับบอลดีเหมือนกันนะเนี่ยบอลยาวก็โอเคนะ
Searching pass he came there.
มันมี low lofted pass นะครับมันก็เลยออกดีเอ้าผ่านหน้าผ่านตาไปหมดบอล เอาจานโอ้โห
Coming off in quick succession here.
บอลผ่านหน้า
Looking to play him in.
โอ้แล้วลูกนี้เป็นเอโต้ครับอาปาดมาสักสวยอีกนะครับ นึกว่าปาดพลาดเนี่ยนะปาดสวยเฉยนะครับโอ้จาน
Complete awareness. He understood what was needed
ก็เข้าทางเขาเกินนะครับจาน
and he executed it smoothly.
หมายผม 3-2ครับโอ้ต้องเน้น
Yeah, keeping calm and taking a touch like that when it's all going on around you isn't always that easy, but he made it look like a doddle.
หน่อยครับ ไม่ ได้ก็อย่าเสียครับโอ้สวยแ ต่มาทางด้านของเดมเบเร่ครับ แทงมาโรนัลดินโญ่ วิ่งแซง
Finishing it off was quite simple after that.
ไหมโอ้ ไม่แซงครับโอ้ตูลามเอ้าจะตัด ได้ครับสวยดิโรนัลดินโญ่ดิน
Oh, he's been caught on it here.
โญ่ยกมาให้โรนัลโดฟาดลูกนี้โอ้โหจักรยานอากาศครับ
And it's played in.
แต่ว่า
Yeah, typically for him, that was the furthest thing from easy, but it still didn't stop him having a go.
มันไม่ดีเท่าไหร่ครับ โอ้โห กลายเป็นจักรยานโซ่ขาดไปเลยครับ หมายผมลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่ง ครับ
Second corner of the game.
หยอดเข้าไปตรงนั้นครับแล้วก็ ลากเข้าหัวทางด้านของเฟอร์ดินานด์นิดนึงครับ หยอดมาเอาเป็นโรนัลโดโรนัลโดก็ได้ลุ้นโอ้โหโมโดมงไม่ตรงเวยเนย โดครับหัวเบี้ยวไปนิดนึงครับโอ้แล้วจังหวะนี้กูตัวซัดยาวมาตูเล่เก็บได้ครับโอ้เอาว่ะ
Look
แล้วแทงช่องขึ้นมาเป็นทางด้านของเดมเบเร่ครับเดมเบเร่ยัดเสาแรกโอ้โหจานชนเสาโอ้โหเวยชิบหาย โอ้ยัดเสาแรกอย่างเน้นน่ะแต่แม่งยิงชนเสา
instructed to kill this off.
ได้ครับสวยครับไลกา
Offence is the best form of defence.
ดปาดมาให้เดมเบเล่แทงมารูนี่ double ยิงโอ้โห double ไม่ติดแต่ยิงได้อยู่แล้วเก็บได้ครั้งหนึ่งครับรูนี่ double touch ลูกนี้แล้วปั่นนิ่มๆสักทีเถอะไอเวนนะครับแม่งลูกที่แล้วก็ double ไม่ติดนะถ้า double ติดลูกแรกก็ ซัดเข้าไปแล้วนะครับอันนี้
He made the keeper think he was going one way, only to outfox him by going the other.
ต้องแก้นะ ครับดีนะยัง ไปจิ้มบอลมา ได้นะ ครับ สวยฮะตูเล่เอาว่าแม่งอย่างกับมีฟอสเทครับครึ่งหลังเล่นเกมรับดีเฉยครับแล้วแทงขึ้นมาทางด้านของเวรูนี่วิ่งแซงวิ่งแซงไม่แซงครับโอ้รูดิเกอร์ยังขายยาวมาจิ้มไม่ได้
Manchester United time time for a response.
แล้วเป็นทางด้านของตูเล่เก็บได้อีกแล้วครับ โอ้ตูเล่เอาเรื่องครับ
I think they'll from here they'll need to see the more experienced lads step up to the plate.
ผ่านมาให้กับโรเบโตคาร์ลอสแล้วคาร์ลอสมองข้างในโอ้โหเลี้ยงมาใส่เท้าเขาครับเป็นตูรามครับ แล้วจังหวะนี้ออกยาวขึ้นมามิเชลพาดินี่ครับ
This is the time you need that pace.
พาดินี่มองหาเพื่อนแล้วตูเล่วิ่งโซน
Toure
อยู่แล้วตูเล่โอ้โห
tries to pass it through.
มาครึ่งหลังเล่นดีจัดครับตูเล่ครับโอ้แล้วจบไปเลยครับครึ่งเวลาหลังครับ4-2ครับ
Ferdinand. Goes the whistle.
เป็นไงครับผมยายาตูเร่นะครับผมให้
Manchester United are walking off satisfied with their day's work.
คะแนนเลยตัดเกรดจาก 9นะครับ9เต็ม 10 นะ เพราะว่า เรื่องเกมรับผมยังมองว่าวิเอ
A result no less warranted, no less deserving of their efforts.
ล่าเหนือกว่านะครับแต่เรื่องการเล่นเกมรุกการยิงการออกบอลนี่ดีกว่าวิเอล่า
A job done in a highly professional manner.
เห็นนะครับผมก็ลูกอากาศก็ยัง
Rooney taking in the accolades, having been named man of the match,
เป็นวิเอล่าครับที่ ทำได้ดีกว่านะ ครับสำหรับใครไม่มีวิเอล่าจัดเถอะครับ
and deservedly so.
เก่งกว่าเอ็ดมิลสันแน่นอนนะครับผมพูดตรงๆเลยผมไม่ได้เขาเรียกว่า discredit เอ็ดมิลสันนะแต่ว่า ตูเล่เก่งกว่านะครับทั้งความสูงความเร็วแล้วก็การจ่ายบอลนะครับมันดีกว่านี่เห็นนะครับ skill คล้ายๆกันอยู่นะครับแต่มีการจ่ายบอลมาก็ดีกว่านะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการดูยาตูเล่นะครับผมชอบกดไลค์กด subscribe ผมด้วยลาไปก่อนครับผมไปเจอคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ